สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งในโครงการรู้ให้มากขึ้นค่ะ เป็นโครงการที่เราจะมาร่วมกัน ตอบคำถาม จากพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้นะคะ มาจาก คำอุปมาเรื่องทาสที่ไม่ยอมให้อภัย สำหรับคำถามนะคะ เพื่อนทาสด้วยกันเป็นหนี้ทาสคนที่เจ้านายยกหนี้ให้นั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ กอไก่ค่ะ100ตะลันขอไข่เท่ากับทำงาน100วัน ข้อคอควาย 10,000 เดนาริอัน ข้ององู 10,000 ตะลัน ทวนคำถามอีกครั้งนะคะ เพื่อนทาสด้วยกันเป็นหนี้ทาสคนที่เจ้านายยกหนี้ให้นั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ กอไก่100ตะลัน ขอไข่เท่ากับจำนวนทำงาน100วัน คอควาย 10,000 ตะระเดนาริอัน งองู 10,000 ตะลัน อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะที่จะมาตอบคำถามใต้คลิปใน Facebook ศูนย์คริสเตียนไมตรีจิต แล้วก็ใต้หรือว่าใต้ คอมเมนต์ของช่อง YouTube ของศูนย์ของเราได้นะคะ เราจะเฉลยคำตอบนะคะในวันที่ 30 พฤษภาคมค่ะ อยากเชิญชวนพี่น้องเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ